สวัสดีครับพบกับ aksononlearn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ คาบนี้นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษร มาเรียนพร้อมกับคุณครูนะครับ จำได้ไหมครับในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ก็คือเรื่องของการ เขียนย่อความหรือการย่อความนั่นเองนะครับ นักเรียนยังพอจำได้ไหมครับว่าการย่อความเนี่ยสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ การย่อความก็คือเป็นการสรุปสาระสำคัญนะครับโดยใช้ภาษาของนักเรียนเองนะครับโดยยังต้องคงสาระเดิมของเรื่องเอาไว้ นะครับและใช้ภาษาที่กระทัดรัดนั่นเองนะครับ แล้วการเขียนย่อความเนี่ย สำคัญยังไงกับคาบนี้นะครับทำไมคุณครูเนี่ยจะต้องพูดถึงการเขียนย่อความหรือการย่อความด้วยนะครับ การย่อความนะครับหรือการเขียนย่อความเนี่ยมีความสำคัญกับ คาบเรียนวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของการ พูดรายงานและการพูดแสดงความคิดเห็นนะครับในคาบนี้เนี่ยเราจะพูดในหัวข้อแรกก่อนก็คือการพูดรายงานนั่นเอง นักเรียนสงสัยไหมครับว่า แล้วการเขียนย่อความสัมพันธ์อย่างไรกับการพูดรายงาน นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ที่คุณครูเนี่ยบอกวิธีการเขียนย่อความให้กับนักเรียนไป โดยเป็นวิธีการฝึกในเบื้องต้น ถ้านักเรียนอยากจะเขียนได้นักเรียนอาจจะฝึกด้วยการพูดก่อนก็คืออ่านเรื่องที่นักเรียนจะย่อแล้วค่อย เขียนแต่ก่อนที่จะไปเขียนเนี่ย มันยาก เพราะฉะนั้นให้นักเรียนลองเล่าเรื่องที่เราได้อ่านเนี่ยให้กับเพื่อนเนี่ยฟังก่อน1รอบ เพื่อเป็นการสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่เราได้อ่านผ่านการพูดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเขียนย่อความจึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการเตรียมตัวเพื่อพูดรายงานหน้าชั้นเรียนนั่นเองคือนักเรียนจะต้องสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่นักเรียนต้องการนำเสนออ่านให้เข้าใจแล้วนำมาพูดรายงานนั่นเองเห็นไหมครับทักษะการฟังพูดอ่านเขียนล้วนมีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้น การเขียน ก็สามารถส่งผลให้การพูดของเราเนี่ยดีได้ นะครับ เราไปดูเรื่องของการพูดรายงานกันดีกว่าครับว่าการพูดรายงานเนี่ยคืออะไร นะครับมีวิธีการปฏิบัติและมีขั้นตอนในการพูดเนี่ยอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ การพูดรายงาน การพูดรายงานเป็นการพูดบอกกล่าวเรื่องราวที่ นักเรียนเนี่ยไปศึกษามานะครับหรือเป็นเรื่องที่นักเรียนเนี่ยรับรู้มาหรือทดลองมาด้วยมือของนักเรียนเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังรวมไปถึงสิ่งที่นักเรียนเนี่ยไปเห็น ได้ยินได้ทราบมานะครับนักเรียนเนี่ยต้องนำสิ่งเหล่านี้แหละมาพูดนะครับ ดังนั้นผู้รายงานจึงต้องหมั่นฝึกฝนให้มีความสามารถในการสรุป ใจความสำคัญเห็นไหมครับ การสรุปใจความสำคัญอย่างย่อ เห็นไหมครับการย่อความเนี่ยเป็นพื้นฐานของการพูดเลยถ้านักเรียนสามารถย่อเรื่องที่นักเรียนได้เป็นยังไงครับได้ไปศึกษาได้ไปเห็นได้ไปอ่านได้ไปทดลองหรือได้ไปได้ยินมาได้เนี่ยนักเรียนก็จะสามารถพูดรายงานได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองครับ โดยนักเรียนเนี่ยจะต้องหมั่นฝึกฝนให้มีความสามารถในการสรุปใจความอย่างย่อมีเหตุผลมีข้อมูลอ้างอิงนะครับเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องราวที่ผู้รายงานได้อย่างดีเห็นไหมครับมีเหตุผลมีข้อมูลอ้างอิง จำได้ใช่ไหมครับเรื่องรูปแบบของการย่อความก็มีหัวข้อเหล่านี้อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่มา มาจากหนังสืออะไร นะครับใครเป็นคนแต่งนะครับ พูดในวโรกาสหรือวาระใดเห็นไหมครับ ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญของการพูดทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนคนไหนยังไม่ได้เรียนเรื่องการเขียนย่อความเนี่ยสามารถไปดูได้ใน คาบที่ผ่านมาของคุณครูนะครับแล้วนักเรียนเนี่ยจะสามารถนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการพูดรายงานได้ครับ ต่อไปเรามาดูข้อควรปฏิบัติในการพูดรายงานกันดีกว่าครับ เห็นไหมครับ ในรูปภาพเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง ผมสั้นนะครับออกไปหน้าห้องนะครับแล้วพูดกับเพื่อนว่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนดิฉันเด็กหญิงไพลินสุขเดชาจะมารายงานเรื่อง อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการพูดใช่ไหมครับนักเรียนหลายคนเนี่ยก็จะชอบพูดแบบนี้ก็คือการแนะนำตัวนะครับ ก็มีการสวัสดีเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับแล้วจึงแนะนำตัวว่าดิฉันกระผมชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับอาจจะบอกข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติมเช่นเลขที่ห้องนะครับ แล้วก็บอกว่าจะมารายงานเรื่องใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่นักเรียนหลายคนเนี่ยชอบทำแต่วันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยจะมาสอนข้อควรปฏิบัตินะครับในการพูดว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 คือ พูดแนะนำผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่จะรายงาน หรือขั้นตอนการค้นคว้าข้อมูลก่อนนะครับข้อแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการพูดแนะนำนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่านักเรียนเนี่ยนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาจากแหล่งข้อมูลอะไรนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการทดลองด้วยตัวของนักเรียนเองหรือว่านักเรียนเนี่ยได้ไปอ่านมาได้ไปสรุปมาได้ไปศึกษามาข้อนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องแนะนำให้ผู้ฟังเนี่ยได้ทราบก่อนเบื้องต้นนะครับไปดูข้อที่2กันเลยครับ ข้อที่2พูดรายงานเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นให้เป็นลำดับต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือต้องพูดให้เป็นลำดับต่อเนื่องกันนั่นเองนะครับเป็นลำดับต่อเนื่องกันอย่างไรนะครับก็คือนักเรียนจะต้องเรียงหัวข้อตามลำดับความสำคัญก่อนนักเรียนเนี่ยอาจจะขึ้นด้วยที่มาและความสำคัญนะครับค่อยไปเข้าสู่กระบวนการที่เป็นข้อมูลนะครับตัวข้อมูลตัวความรู้และปิดท้ายด้วยการสรุปใช่ไหมครับและเปิดคำถามให้กับผู้ฟังเนี่ยได้ถามเห็นไหมครับนักเรียนจะต้องรายงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนให้ต่อเนื่องเกี่ยวข้องกันนั่นเองนะครับส่วนข้อที่3เนี่ยการพูดให้เลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมกับระดับของผู้ฟัง ต้องไม่ยากหรือไม่ง่ายจนเกินไปนะครับอย่างเช่นนักเรียนเนี่ย ก็คือต้องเลือกภาษาให้เหมาะสมนะครับกับระดับของผู้ฟังนะครับเช่นนักเรียนพูดให้เพื่อนฟังนักเรียนก็จะต้องใช้ภาษาที่เพื่อนเนี่ยฟังแล้วสบายนะครับไม่ใช้ศัพท์ที่เป็นวิชาการมากจนเกินไปนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนไม่มีข้อมูลเหมือนกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคำศัพท์ที่เป็นศัพท์วิชาการหรือศัพท์ทางการเนี่ยเราอาจจะต้องมีความหมายหรือการนิยามศัพท์ให้เพื่อนได้ทราบด้วยนะครับหรือถ้าเราเนี่ยได้ไปพูดให้รุ่นน้องฟังนะครับอาจจะเป็นเด็กประถม1นะครับประถม2ประถม3นะครับนักเรียนก็ต้องเลือกใช้คำที่ง่ายใช่ไหมครับถ้าใช้คำยากเกินเนี่ย น้องๆก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับและข้อที่4ครับ เรื่องของการใช้เวลาพูดให้พอดีกับเวลาที่กำหนดนะครับก็คือเป็นเรื่องของเวลานะครับนักเรียนเนี่ยจะต้องฝึกซ้อมนะครับลองกำหนดดูว่าเอ๊ะในหัวข้อนี้ เราจะใช้เวลากี่นาทีนะครับเราจะเกริ่นนำกี่นาทีเราจะแนะนำกี่นาทีแล้วเราเนี่ยจะพูดเนื้อหาทั้งหมดกี่นาทีแล้วสุดท้ายเราจะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังเนี่ยได้สอบถามเนี่ยกี่นาทีนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามี10นาทีในการพูดเราไม่สมควรที่จะพูดให้ครบทั้ง10นาทีโดยที่ไม่มีเวลาในการให้ผู้ฟังเนี่ยได้สอบถามข้อสงสัยเลยนะครับนักเรียนอาจจะต้องแบ่งเวลาเป็น พูดแนะนำตัว2นาทีนะครับแล้วก็กล่าวถึงข้อมูลอีก5นาทีก็รวมกันเป็น7นาทีเหลืออีก3นาทีสุดท้ายเนี่ยนักเรียนอาจจะเป็นในส่วนของการถามตอบนะครับมีใครสงสัยหรืออยากจะถามข้อมูลหรือเนื้อหาหรือส่วนไหนที่สงสัยไหมนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับเราควรจะแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับและข้อสุดท้ายครับ ข้อที่5แสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกของผู้พูดที่มีต่อเรื่องที่พูดรายงานโดยใช้ภาษาที่ สุภาพนั่นเอง นะครับก็คือการแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นมารยาทในการพูดเบื้องต้นนะครับการพูดต่อหน้าที่ประชุมชนนะครับหรือที่ที่มีคนอยู่เยอะๆนักเรียนจะต้องคำนึงถึงสิ่งนี้เป็นสำคัญก็คือเรื่องของความสุภาพนั่นเองนะครับในการพูดจะต้องมีหางเสียงนะครับพูดปกติเราอาจจะพูดกับเพื่อนเนี่ยอาจจะไม่มีหางเสียงใช่ไหมครับแต่เวลาเราออกไปพูดหน้าห้องหรือพูดต่อหน้าที่คนเยอะๆอาจจะมีเพื่อนเราทั้งหมดนะจะเป็นห้องเราบ้างห้องอื่นบ้างนะครับเราก็จะต้องมีหางเสียงด้วยใช่ไหมครับเพื่อให้การแสดงความคิดเห็นหรือการพูดรายงานของเราเนี่ยมีความสุภาพมากขึ้นนอกจากนี้ในการแสดงความคิดเห็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เราได้ฟังหรือได้ยินมาจากผู้อื่นนักเรียนก็อาจจะต้องแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพเช่นเดียวกันครับว่านักเรียนเนี่ยเชื่อถือหรือไม่เชื่อถือเพราะอะไรเราจะไม่ใช้คำที่หยาบคายหรือคำที่ดูหมิ่นหรือว่าเชิงดูถูกข้อมูลที่ได้รับมานะครับเราจะต้องแสดงความคิดเห็นว่าฉันเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะอะไร นะครับโดยการอ้างเหตุผลให้สมเหตุสมผลและสุภาพนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่เชื่อฉันไม่เชื่อเธอเป็นคนโกหกไม่ได้อย่างนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับเราจะต้องสุภาพ ด้วยนะครับต่อไปครับ เรามาดู ขั้นตอนนะครับหรือว่าในการนำเสนอจริงๆกันดีกว่าว่ามันมีต้อง8หัวข้อแน่นะครับมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับว่าเวลาเราพูดจริงเนี่ยเราจะต้องดูในรายละเอียดของอะไรกันบ้างเริ่มที่หัวข้อที่1เลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นผู้ชายนะครับออกมายืนพูดหน้าห้องนะครับเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะซูมให้นะครับ โดยสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องคำนึงถึงก็คือการเลือกหัวข้อเรื่องนั่นเองนะครับหัวข้อเนี่ยที่เราจะนำมาพูดหน้าห้องเนี่ยต้องเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจเห็นไหมครับรวมทั้งหัวข้อย่อยในหัวข้อใหญ่ของเราด้วยนะครับต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ ควรรู้นะครับเป็นสิ่งที่ผู้ฟังเนี่ยต้องรู้หรือว่ามีประโยชน์ต่อผู้ฟังนั่นเองและคาดว่าเป็นที่ต้องการของผู้ฟังนะครับเช่นเราจะไปพูดกับน้องๆในโรงเรียนเนี่ยเรื่องของความสะอาดนะครับในช่วงที่มีโรคระบาดนะครับหรือว่ามีโรคตาแดงระบาดอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะเลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพไม่ให้เป็นโรคตาแดงเนี่ยไปพูดให้กับน้องๆฟังใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและผู้ฟังเนี่ย ควรที่จะทราบไว้นั่นเองว่าจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกหัวข้อสำคัญนะครับข้อที่2ก่อนที่นักเรียนจะพูดนักเรียนจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนให้ชัดเจนว่าพูดไปเพื่ออะไรนะครับโน้มน้าวใจหรือว่าเป็นเพื่อสั่งสอนหรือเป็นการบอกเล่าข้อมูลธรรมดาทั่วไปนะครับเราจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของการพูดให้ชัดเจนนะครับ 3นะครับ ในการพูดบางครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องของตัวเลขสถิติใช่ไหมครับอาจจะต้องมีการไปสำรวจอาจจะไปสำรวจมาว่านักเรียนห้องนี้ชอบกินขนมกรุบกรอบห้องนี้ไม่ชอบนะครับนักเรียนคนนี้ชอบกินหวานนักเรียนคนนี้ชอบดื่มน้ำอัดลมมันเป็นข้อมูลเชิงสถิติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพูดออกมาโดยที่ไม่มี ข้อมูลหรือว่าสื่ออื่นประกอบให้เพื่อนได้เห็นเลยเนี่ยเป็นยังไงครับผู้ฟังก็เข้าใจยากอย่างเช่นห้อง A นะครับสมมุตินะครับห้อง A มีเด็กนักเรียนชายชอบกินน้ำอัดลม14คน ไม่ชอบ5คนนักเรียนหญิง4คนนักเรียนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเมื่อเราพูดไปเรื่อยๆเนี่ยข้อมูลเราจะรู้สึกสับสนเรื่องของตัวเลขเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเพิ่มอะไรครับ เพิ่มสื่อนั่นเองนะครับ หรือสิ่งที่จะใช้ประกอบการรายงานเช่นภาพแผนภูมิแผนผังสไลด์วิดีทัศน์เห็นไหมครับถ้าเรานำข้อมูลที่เราได้ไปสำรวจเนี่ยมาทำเป็นแผนภูมิให้ชัดเจนผู้ฟังเราเนี่ยก็จะเป็นยังไงครับอ๋อเห็นภาพอ๋อห้องนี้มีจำนวนสัดส่วนเท่านี้คิดเป็น 50% 5% เป็นต้นนะครับเพื่อความชัดเจนของข้อมูลที่เรานำเสนอครับข้อที่4ครับใช้วิธีการ หลายๆอย่างในการพูดรายงานเพื่อไม่ให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายเช่นแสดงบทบาทสมมุติจัดสถานที่ให้เหมาะสมเป็นต้นนะครับ ในการพูดรายงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นภาษาท่าทางนั่นเองหรืออวัจนภาษานั่นเองในการพูดเนี่ยผู้พูดเนี่ยควรจะฝึกอวัจนภาษาเอาไว้บ้างเช่นการใช้มือการผายมือนะครับหรือว่าการใช้น้ำเสียงที่เป็นอวัจนภาษานั่นเองนะครับเช่นตื่นเต้นเราอาจจะเพิ่มน้ำเสียงหรือว่าลดนะครับความหนักเบาของเสียงเนี่ยไปตามเรื่องที่เราต้องการจะพูดนั่นเองหรือจัดสถานที่นะครับเช่นจะพูดเรื่องภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับเราอาจจะมี รูปโลกใช่ไหมครับแล้วกำลังโดนไฟไหม้นะครับให้ผู้ฟังเนี่ยได้รู้สึกตื่นเต้นไปกับผู้พูดด้วยนะครับหรืออาจจะจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับเรื่องที่ต้องการจะพูดนั่นเองครับ ต่อไปครับ ข้อที่ 5 ผู้พูดเนี่ยจะต้องพูดให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธีเน้นจังหวะให้เหมาะสมอักขระวิธีที่เป็นห่วงก็คือเรื่องรอเรือลอลิงนั่นเองนะครับผู้พูดเนี่ยอาจจะต้องฝึก ออกเสียงรอเรือก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นเรารักโรงเรียนของเรารุ่งโรจน์ร่ำรวยเรืองรองนะครับอาจจะฝึก ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อให้คุ้นชินกับการออกเสียงนะครับแล้วก็ในการพูดเนี่ยต้องมีการเว้นวรรคจังหวะให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยความหมายของคำเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปได้นะครับส่วนข้อที่6นะครับอย่างที่ครูเนี่ยได้บอกไปแล้วว่าเวลานักเรียนพูดเนี่ยจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ฟังเนี่ยซักถามหลังจากจบการพูดด้วยนะครับ ข้อที่7ครับ นักเรียนพูดแล้วเนี่ยนักเรียนต้องสรุปสาระสำคัญหรือภาพรวมของความรู้ที่พูดนะครับไม่ใช่พูดจบปุ๊บจบแล้วขอบคุณครับไม่ได้นะครับนักเรียนจะต้องสรุปภาพรวมว่าจากการศึกษาทั้งหมดส่งผลให้เห็นอะไรบ้างและเป็นผลดีต่อการศึกษาในอนาคตอย่างไรนะครับและแบ่งเวลาให้ผู้ฟังเนี่ยได้ซักถามด้วยนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็เป็นมารยาทในการพูดและก็ในการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับ ทั้งการใช้ถ้อยคำนะครับที่ไพเราะสุภาพมีหางเสียงนะครับและการแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพไม่ไปดูหมิ่นกล่าวร้ายนะครับข้อมูลหรือคนที่เราเนี่ยได้ฟังมานั่นเองนะครับ ต่อไปครับเรามาลองทำแบบฝึกหัดสัก1ข้อดูดีกว่านะครับ ใครพูดรายงานได้เหมาะสมครับใครพูดรายงานได้เหมาะสมนะครับกอไก่ทินใช้เวลาพูดนานเป็นพิเศษ ขอไข่เก๋มีสื่อประกอบการพูดรายงาน ขอควายกมลไม่เปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถาม งองู จ้อยพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบอยู่ตลอดนะครับใครครับ ตอบข้อ เก๋นั่นเองขอไข่ใช่ไหมครับเก๋มีสื่อประกอบเห็นไหมครับสื่อประกอบการพูดรายงานส่วนทินเนี่ย ตรงที่ พูดนานเห็นไหมครับพูดนานเนี่ยไม่ได้นะครับต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับส่วนกมลเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นซักถามเลยนะครับไม่ดีนะครับจ้อยเนี่ยพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบเห็นไหมครับต้องใส่น้ำเสียงสูงต่ำไปด้วยในการพูดนะครับสุดท้ายนี้นะครับ การพูดเนี่ยก็เป็นอีกทักษะที่สำคัญนะครับโดยอาจจะมีการปูพื้นฐานมาจากการเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปฝึกเขียนและฝึกพูดเพื่อที่จะได้พูดอย่างฉะฉานไม่เคอะเขินต่อหน้า ที่มีคนเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้พูดรายงานได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหาและฝึกทำแบบฝึกหัดจากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรนะครับ นักเรียนจะได้เป็นคนพูดที่เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วพบกันในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education